ตังโชว์ผลงานหน่อย โอ้โห สวยมากเลยนะครับ โอ้โห นี่เป็นจินตนาการที่สวย สวยยอด สุดยอดครับ สวยสุด โอ้โห เป็นจินตนาการที่แบบ คงไม่มีใครทำได้ครับ เพราะว่ามั่วไปหมดเลยนะ เขียนกอไก่สิลูกกอไก่เขียนไง เขียนยังไงล่ะ เขียนให้ดูหน่อย
ก็ใคร ไอจีของหนูนี่ไอจีใหญ่ไหม น่ะ เนี่ย แคทบู แคทปู จุดเดอ ขอเราพี่ขอเรา
เดี๋ยวดูผลงานอีกทีนี้ คืออะไรอะลูก พ่อไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ตาย
กระต่าย อ๋อ
หนูเขียนเสื้อไหม หนูใส่เสื้อยาว